ซึ่งร่วมอยู่ณตรงนี้ประมาณ สองหมื่นสองพัน คนค่ะท่านข้อที่สองที่ศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโพนจุดที่สามที่สะพานเทพสุดาประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนนี่คือจุดที่สี่ถ้า คงต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของไทยกาฬสินธุ์ถ้าท่านไม่สามารถที่จะร่วมได้ในจุดใดจุดหนึ่งในจุดวันนี้นะคะและจุดที่ห้าที่ลำพยังที่เขาวงโอกาสนี้ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนสักครู่หนึ่งกราบเรียนเชิญค่ะ
ในพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้ สิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรม ของโลกไทยกาฬสินธุ์ คืออ่างเก็บน้ำลำพยังตอนบน อุโมงค์ผันน้ำลำพยังภูมิทัศน์ โครงการหนองเลิงเปือยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐาน ที่ทำให้ชีวิต ความเป็นอยู่ ความสุข กลับมา สู่พี่น้องประชาชนคนกาฬสินธุ์ในบางพื้นที่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ พระองค์ท่าน ต้องพักผ่อนแล้ว ต้องพักผ่อน จากการทรงเหน็ดเหนื่อยกับ พระราชกรณียกิจ ที่มีคนไทยอยู่ในหัวใจ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ วันนี้ คนไทยกาฬสินธุ์ อยากจะแสดงออก อยากจะบันทึกในประวัติศาสตร์ ว่าพวกเรา น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน ที่มีต่อคนไทย โดยเฉพาะ คนไทยกาฬสินธุ์ ให้เราบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นความทรงจำ แม้เวลาจะผ่านเนิ่นนานเพียงเท่าใด เราได้ดูภาพบันทึกประวัติศาสตร์ในการจัดกิจกรรมทั้งห้าจุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งนี้ อยากให้เราได้รำลึกถึงพระองค์ท่าน รำลึกถึงความรัก ความห่วงใย ของพระองค์ท่านที่มีต่อประสบนิกรในทั่วทุกพื้นถิ่น และในขณะเดียวกัน ก็เป็นการบอกกล่าว ไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในจังหวัดอื่นๆว่าคนไทยกาฬสินธุ์ มีความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และพร้อม ที่จะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พร้อมที่จะนำพระราชปณิธาน พร้อมที่จะนำคำสั่งสอนของพระองค์ ใส่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เราจะเดินตามพ่อไป ผมขอขอบคุณ ส่วนราชการ พี่น้องประชาชน สถานศึกษา ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันแสดง พลังแสดงความอาลัยและประกาศให้คนทั้งหลายของประเทศไทยได้รับรู้โดยทั่วกันว่าคนกาฬสินธุ์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและจะน้อมนำพระปณิธานของพระองค์ท่าน เดินตามรอยพระองค์ท่านให้พระองค์ท่านไม่ต้องทรงห่วงกังวลกับพวกเราลูกไทยกาฬสินธุ์ขอขอบพระคุณครับ
แผ่นดินไทยร่มเย็น คำพ่อสอนทุกคำ ลูกจำจนขึ้นใจ เดินตามรอยพ่อไป ใช้ชีวิต พอเพียง
โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย อ่าขอทำเวลาด้านหลังค่ะเร่งเลยลูกเร่งเลยค่ะ
ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพรมทุกชีวิต พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของพ่อไป ลำพยังที่พ่อทำอุโมงค์พันน้ำผ่านภูพาน ทั้งหยาดฝนพ่อประทาน ลูกน้ำดำชุ่มเย็น น้องเลิกเคยโศกเศร้า พ่อบรรเทาด้วยน้ำพระทัย ชุบชีวิตให้สดใส ฟื้นจากความทุกข์ลำเค็ญ
โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ร่มเย็นใต้เงาขององค์
ลูกชาวกาฬสินธุ์ ได้มีอยู่มีกิน อยู่บนแผ่นดินธรรม ขององค์ภูมิพล ท่านบันดาลสายฝน ประพบทุกชีวิต พลิกฟื้นพื้นดิน ตามแนวทางพอเพียง ลูกเมืองน้ำดำขอน้อมนำตั้งปณิธาน จะทำแต่สิ่งดีงามตามแนวทางของพ่อไป